ช่วงล่างดีแข็งแรงทนทานใช้งานง่ายกับแบรนด์โตโยต้าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเรามาจัดให้ในราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ กุญแจของเขาเนี่ยได้เป็นแบบปุ่ม push start นะ มีกุญแจให้ครบ 2 ดอกแบบนี้เลยนะคะ นี่สมุดคู่มือนะคะคันนี้ก็อยู่ครบนะคะ สมุดคู่มือรับประกันคุณภาพ warranty อยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแอร์แบ็ก อยู่ให้ครบทุกเล่มเลยนะคะ พี่ๆขา
พบกับกอริลล่าคาร์โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
ช่วงล่างดีใช้งานง่ายแข็งแรงทนทานต้องกับแบรนด์โตโยต้าเท่านั้นนะคะ กับ Toyota COROLLA ALTIS 1.6G ปี 2019 ได้เป็นโฉมหน้า Minor Change แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรกับคันนี้ แต่บอกเลยว่าราคาที่ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาได้ผ่อนเบาด้วย เดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อน ในส่วนของด้านหน้าคันนี้นะคะ ตัวกระจังของเขานะคะ ก็จะได้เป็นสีดำแบบนี้เลย ตัดกับสีโครเมียมนะคะ ไฟหน้าของเขาได้เป็นแบบ bi-beam projector แบบนี้ ด้านข้างนะคะก็จะได้เป็นล้ออลลอยเดิมแท้เลยนะคะคันนี้ยางดันลอปนะคะ เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วเป็นปี 2024 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ปรับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้ามจับประตูนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีตัวรถแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันว่ามีอะไรให้บ้าง และในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายของเขาก็จะได้เป็นแบบ LED นะคะ ตัดนี่เลยโครเมียมแบบนี้นะคะทำให้ตัวรถดูสวยสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ด้านท้ายนะคะ เปิดง่ายใช้งานง่ายนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ ข้างในตอนค่อนข้างลึกเลย เก็บได้เยอะมากๆ เราเปิดออกมานะคะ ก็จะเห็นเป็นยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงทุกอย่างนะคะ อยู่ให้ครบเลยนะคะ และเราก็เข้ามาอยู่ที่ภายในตัวรถกันแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า แอร์เย็นมาก แค่สตาร์ทเครื่องประมาณ 10 วินะคะ เข้ามาก็รู้สึกได้เลยว่าแอร์เย็นเร็ว เปิดออโต้นะคะ เบาลมก่อนนิดนึงนะคะเดี๋ยวมาดูกันภายในนะคะ ก็จะได้เป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยของเขาคันนี้น้องจะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แค่ด้านซ้ายนะคะ หน้าจอคอนโซลกลางนะคะ ก็จะได้เป็นแบบวิทยุฟัง AM FM นะคะ สามารถเชื่อมต่อ USB แล้วก็ AUX ได้นะคะนี้เชื่อมต่อแผ่น CD ได้เลย ใส่แผ่น CD ได้นะคะ กุญแจของเขาเนี่ยได้เป็นแบบปุ่ม push start นะ มีกุญแจให้ครบ 2 ดอกแบบนี้เลยนะคะ ระบบแอร์ของเขาก็จะได้เป็นแอร์ออโต้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เกียร์ของเขาก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีระบบการลื่นไถลด้วย ในส่วนของเบรกมือคันนี้น้องก็จะได้เป็นเบรกมือแบบธรรมดานั่นเองนะคะ และในส่วนของตัวเบาะนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจตัดกับสีดำแบบนี้โอบรับสรีระได้อย่างดีนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่านั่งสบายมากคันนี้นะคะ ใครที่ได้ไปต้องถูกใจแน่นอนหนึ่งเลยนะคะรถ คันนี้ถ้าเราใช้งานเองนะคะ ก็คือขับได้นานๆ แค่เราเข้า maintenance นะคะ หลังระยะ 10,000 โล 1,000 โลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเข้าเช็คระยะปกติน้องก็ใช้งานแบบได้ลื่นเลย ไม่จะบอกว่าค่อนข้างที่จะยากนะคะ ถ้ารถตัวรถจะมีปัญหานู่นนี่นั่นนะคะ ค่อนข้างน้อยเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าดูเรียบหรูดูสวยแบบนี้เลยนะคะ ดูสะอาดตาดีภายในรู้สึก เหมือน พรีเมียมคันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าน้องอ่ะเป็น รถที่แบบว่าดูแล้วสบายตาเข้ามาภายในแล้วรู้สึกสบายตามากๆเลย และในส่วนของสมุดคู่มือรับประกันต่างๆนะคะ เวต้องบอกก่อนเลยว่ามีให้ครบทุกเล่มนะคะ มีให้ครบเลยพี่ๆขา เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เนาะ นี่สมุดคู่มือนะคะคันนี้ก็อยู่ครบนะคะ สมุดคู่มือรับประกันคุณภาพ warranty อยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแอร์แบ็ก อยู่ให้ครบทุกเล่มเลยนะคะ พี่ๆขา ใครได้ไปนะคันนี้ก็ ขับไปอีกยาวๆนะคะ น้องได้ผ่อนเบาด้วย ผ่อนแค่เดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญา พี่ๆท่านไหนนะที่สนใจนะคะ อย่าลืมโทรมาได้เลยนะ 0924478888 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะคะ ว่าเวลาเรานั่งแล้วจะ feeling แบบไหน เดี๋ยวไปดูกันเลย และเราก็เข้ามาอยู่ที่ภายในห้องผู้โดยสารตอนหลังของอันติสคันนี้แล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า ระยะ headroom ก็ค่อนข้างสูง เวเป็นคนที่สูง 160 กว่าเกือบ 70 เลยนะคะ ก็ยังนั่งได้สบายแบบนี้เลยนะคะ มีแอร์แยกส่วนห้องผู้โดยสารให้แล้วนะ ตัวนี้ก็คือไม่ต้องกลัวไม่เย็น เย็นทั่วถึงแน่นอนนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ กับห้องผู้โดยสารด้านหลัง เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นด้านหน้ากันว่าโปรโมชั่นจะเด็ดแค่ไหนสู้กับ สภาพรถแบบนี้บอกเลยใครได้ไปโคตรคุ้ม รับประกันโครงสร้างมากกว่า 344 จุดตรวจสอบให้แล้ว รับประกันตัวรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือกอไม้แน่นอน มีใบเซอร์รับประกันโครงสร้างจากบริษัท Goo Inspection Thailand อุ่นใจหายห่วงได้เลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษส่งท้ายปลายปีนี้ ฟรีดาวน์ 0% ได้เลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0% นานสูงสุด 1 ปี หรือเลือกรับดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.99% ตลอดอายุสัญญาสำหรับคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ 0% ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 นิดๆเท่านั้นค่ะ เงินเดือน 14,000 บาทขึ้นไป สามารถออกคนเดียวได้เลยนะคะ ไม่ดาวน์ไม่ค้ำหรือสามารถเข้ามาชมรถตัวจริง พร้อมทดลองขับได้เลยค่ะ ที่โชว์รูมกอริลล่าค่ะ เปิดให้บริการทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มตรง ไม่มีวันหยุดนะคะแต่เลิก หรือยกหูสายด่วนได้เลยนะคะที่ 024478888 และมาพบกันที่โชว์รูมกอริลล่าค่ะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าค่ะ รักรถ รักคุณค่ะ